สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลโจ้นะครับ ผมมาดูสต็อกรถข้างหลังนะครับผมจะพามาดูว่าตัวที่กำลังจะเตรียมส่งมอบเนี่ยเขาแต่งอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับผมโอเคครับมาดูตัวแรกกันเลยครับผม โอเคครับคันนี้นะครับยังไม่ได้ตกแต่งไฟนะครับผมตัวนี้ยังเป็นไฟปกติอยู่ยังไม่ใส่ไฟก้างปลานะครับผมแล้วก็โลโก้นะครับจะเป็นโลโก้แบบ3มิติอยู่ยังไม่ใช่โลโก้แก้วนะครับผม คันนี้ได้แต่งตัว GR Sport ไปแล้วนะครับผมทำหน้าเป็นเขี้ยวดำนะครับซุ้มหน้าเป็นสีดำหมดเลยนะครับผมแต่ว่าคันนี้จะเพิ่มหลังคาดำไปแล้วนะครับผม แต่งล้อนะครับล้อเป็นแม็กแต่งนะครับของตัว Oasis ขอบ 20 นะครับผมนี่ครับ โอเค ไปดูคันต่อไปกันเลยครับ ส่วนคันนี้ครับผมก็จะแต่งมาเยอะขึ้น อย่างหนึ่งอย่างที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือมีไฟนะครับผมไฟเป็นแบบก้างปลาแล้วโลโก้เดิมอยู่นะครับผม ตัวชุดกระจังหน้าก็เป็น GR Sport แล้วนะครับ หลังคาดำตัวนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนล้อครับล้อยังเป็นล้อแม็กขอบ 18 อยู่นะครับผมที่มากับตัวรถ แม็กขอบ 18 เนี่ยมันจะห่างอยู่จากซุ้มอยู่นะครับผมถ้าลูกค้าต้องการเป็นแม็ก 20 อยากให้มันเต็มซุ้มก็สามารถเพิ่มได้นะครับผมถ้าลูกค้าต้องการนะครับโอเค มาดูข้างหลังครับตัวนี้ Fortuner ตัวนี้แต่งเต็มเลยครับผมใส่โลโก้แก้วให้แล้วด้วยสวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ตัวอักษรนูนนะครับผมเป็นตัว Fortuner เป็นแบบนูนนะครับ3มิติสวยงามมากๆเลยครับผมคันนี้แล้วก็กระจังหน้าเปลี่ยนเป็น GR Sport แล้วแต่ว่าเขี้ยวก็เป็นสีดำ เดี๋ยวคันต่อไปมันจะมีเขี้ยวขาวอยู่ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟัง แล้วก็ตัวนี้ครับยาง เป็นยางแม็ก GR นะครับขอบ 20 นะครับผม 65 50 R 20 นะครับผมตัวนี้เป็นแม็กลมดำนะครับผมแม็ก 20 ลมดำตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้แล้วมันจะเต็มซุ้มมากขึ้นเนี่ยครับนี่ สวยงามมากๆแล้วก็ทำหลังคาดำครับตัวนี้คันนี้จะพ่นนะครับผม ส่วนคันอื่นๆจะแรปหมดเลยนะครับ ถ้าใครสนใจตัวรถ Fortuner นะครับผมโปรโมชั่น ของมอเตอร์โชว์เดือนนี้มีให้แล้วนะครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย